มนุษย์ดัดแปลงหมายเลขสิบแปดกับหยำฉายืนประจันหน้ากันห่างกันเพียงไม่กี่เมตรฝ่ายหญิงยืนตัวตรงกอดอกสีหน้าเบื่อหน่ายส่วนหยำฉากำหมัดแน่นแต่เงียบทั้งสองจ้องมองกันอยู่ครู่หนึ่งสำหรับไซบอกแล้วการแข่งครั้งนี้เสียเวลาเปล่าในจักรวาลของนางพี่ชายของนางเคยฆ่าหยำฉาไปแล้วด้วยการสะบัดกงจักรสังหารของคุริลินเพื่อนของหมอนั่นเองให้พุ่งใส่เขานักสู้คนนี้อ่อนแอหลบไม่พ้นไม่มีอะไรท้าทายเลย แต่สำหรับหยำฉาเขาไม่เคยเจอนางมาก่อนถึงจะไม่เคยเห็นตัวจริงแต่เขาก็พอเดาได้ว่าควรคาดหวังอะไรเขาไม่ได้กลัวกลับกันเขากลับดีใจที่ได้สู้กับเธอ ผมไม่ค่อยอยากชกผู้หญิงนะเขาพูดด้วยท่าทีจริงจังแบบเสแสร้งยอมสละสิทธิ์ไม่ได้หรอหมายเลขสิบแปดสายหน้าหยำฉาจึงจีบต่อแบบเก้ๆกังๆไปดื่มอะไรด้วยกันหลังแข่งก็ได้นะเขาพูดพร้อมรอยยิ้มเจ้าเล่ห์กวนๆไซบอกถอนหายใจคลายแขนที่กอดอกออกแล้วยื่นมือขวาไปทางหยำฉาอาเต็มฝ่ามือลำแสงพลังงานพุ่งออกจากฝ่ามือของนางหยำฉากระโดดหลบขึ้นไปอย่างง่ายดายแล้วพุ่งตัวกลับเข้ามาอย่างรวดเร็วลงจอดห่างจากหญิงสาวไม่ถึงคืบเขาเอนตัวไปข้างหน้าตอนนี้ผมมั่นใจแล้ว หมายเลขสิบแปดสะดุ้งเมื่อเห็นคู่ต่อสู้อยู่ใกล้แค่คืบเดียวนางเอนตัวถอยหลังโดยสัญชาตญาณแล้วสวนกลับทันทีที่ระยะขนาดนี้นางสามารถต่อยเขาได้เต็มแรงแต่หมัดขวากลับเฉียวอากาศไปหยำฉาเอนตัวหลบอย่างคล่องแคล่วไม่มีปัญหาใดๆระหว่างหลบเขายังพูดต่อไป ตอนโจมตีคุณไม่ได้ปล่อยพลังงานเลยแถมชื่อคุณก็เป็นตัวเลขเขาหลบเตะที่พุ่งใส่ท้องแล้วพลิกตัวอ้อมไปอยู่ด้านหลังของนางตาสัญลักษณ์บนเสื้อคุณหยำฉากระโดดถอยหลังออกไปหลายเมตรแล้วยืนตัวตรงคุณคือมนุษย์ดัดแปลงหมายเลขสิบแปดดูตกใจแต่ไม่ใช่เพราะความจริงนั้นในโลกของนางหยำฉารู้ดีอยู่แล้วว่านางเป็นใครอย่างน้อยก็จนกระทั่งพี่ชายของนางฆ่าเขาไปแล้วทำไมในจักรวาลที่เก้าเขาถึงต้องหาหลักฐานในสิ่งที่ควรรู้อยู่แล้วล่ะ นางตั้งสติได้เร็วและยิ้มให้เขาใช่แล้วไงล่ะหยำฉาหยุดไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบเลือกคำตอบอย่างระมัดระวังคุณคงผ่านอะไรเลวร้ายมามากถึงขั้นลืมแม้แต่ชื่อจริงของตัวเองให้ผมช่วยเถอะ รอยยิ้มของหมายเลขสิบแปดหายไปทันทีใครกันที่หมอนี่คิดว่าตัวเองเป็นนางแข็งแกร่งกว่ามนุษย์คนไหนๆไม่ต้องการความช่วยเหลือจากใครทั้งนั้นช่วยฉันงั้นเหรอใส่หัวไปซะนางตะโกนพลางประกบมือเข้าหากันแล้วยืดไปข้างหน้าลำแสงพลังงานกว่าห้าสิบสายพุ่งออกจากฝ่ามือกระแทกใส่โล่พลังงานของวาก้าที่ปกป้องผู้ชมอย่างรุนแรงคนที่อยู่หลังโล่รีบปิดตากลัวว่าโล่จะพังเหมือนตอนเบจิโต้สู้กับโบรลี่แต่โล่ยังคงทนอยู่หมายเลขสิบแปดไม่ได้อยู่ระดับเดียวกับพวกนั้น นางยังคงยิงต่อไปพร้อมตะโกนฉันฆ่าคนมามากกว่าที่แกจะจินตนาการได้ฉันไม่ต้องการใครทั้งนั้นผมเห็นความเจ็บปวดบนใบหน้าคุณนะหยำฉาปรากฏตัวขึ้นด้านหลังนางอย่างกระทันหันเขาสงบนิ่งและไม่บาดเจ็บเลยแม้แต่น้อยเขาหลบการโจมตีของไซบอร์กได้อย่างง่ายดายหมายเลขสิบแปดกระโดดถอยออกมาขณะที่หยำฉายังพยายามพูดกับนางด้วยเหตุผลคุณเสียใจกับการสังหารที่คุณทำลงไปแต่คุณกลัวที่จะยอมรับมันคุณทรมานเพราะคุณไม่รู้ว่าอดีตของตัวเองคืออะไรความเจ็บปวดพวกนี้ผมรู้ดีใบหน้าของเขาเปื้อนรอยยิ้มจริงใจเป็นมิตรไม่มีแววศัตรูเลยแต่หมายเลขสิบแปดไม่คิดจะหลงกลอ๋อเหรอแล้วแกจะไปรู้อะไรนางตะโกนกำหมัดแน่นด้วยความโกรธโดยไม่ลังเลหยำฉาเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงสิ่งที่ไม่มีใครในอีกสิบแปดจักรวาลจะคาดเดาได้ ผมก็เป็นไซบอร์กเหมือนกันเมื่อก่อนผมชื่อว่าหมายเลขสิบเจ็ดเขาสารภาพพร้อมรอยยิ้มและชี้โป้งมาที่ตัวเอง ด้วยรอยแผลบนใบหน้าผมยาวและท่าทางมั่นใจเขาดูเป็นหนุ่มหล่อมีเสน่ห์จริงๆและที่น่าตกใจกว่านั้นคือเขาเป็นไซบอร์กตอนนี้สำหรับหมายเลขสิบแปดเขากลายเป็นคู่ต่อสู้ที่น่าสนใจอย่างแท้จริงนางยังไม่ขยับตัวยืนนิ่งและคิดว่าเรื่องนี้เป็นความจริงหรือไม่มันอาจอธิบายได้ว่าทำไมเขาถึงหลบการโจมตีของนางได้แต่มันจะเป็นไปได้ยังไงกัน ในพื้นที่ของจักรวาลที่สิบสี่พี่ชายของนางหมายเลขสิบเจ็ดก็ช็อกไม่แพ้กันที่บ้านของพวกเขาและในอีกหลายจักรวาล สิบเอ็ด สิบสอง สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ฝาแฝดคู่นี้ถูกด็อกเตอร์เกโรจับตัวไปพร้อมกันเพื่อเป็นหนูทดลองในการทดลองของเขาแล้วในจักรวาลที่เก้าหยำฉาไปอยู่แทนพวกเขาได้ยังไงถ้าเขาเป็นหมายเลขสิบเจ็ดแล้วหมายเลขสิบแปดตัวจริงอยู่ที่ไหนมันไม่สมเหตุสมผลเอาเสียเลย เซลมองเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยความสนใจและหวนกลับไปคิดถึงความคิดเดิมอีกครั้งถ้าด็อกเตอร์เกโรเคยวางแผนให้มีไซบอร์กคนอื่นๆที่สามารถถูกดูดกลืนและผสานเข้ากับร่างเขาได้ถ้าเขามีมนุษย์ดัดแปลงเป็นสองเท่าอย่างเช่นหยำฉาที่แข็งแกร่งกว่านี้เขาจะมีพลังมากขนาดไหนกันนะอีกครั้งหนึ่งเซลล์ตำหนิเกโร่ในใจที่ไม่เคยคิดถึงสถานการณ์พิสดารแบบนี้ในทฤษฎีของตนเลย ในพื้นที่ของจักรวาลที่สิบแปดการเปิดเผยที่น่าตกใจนี้กลับกลายเป็นความสะใจของคนส่วนใหญ่เบจิต้าหัวเราะอย่างสะใจทรังกับโกเทนก็ชอบใจพอๆกับโกคูโกคูดีใจที่เห็นเพื่อนเก่าของเขาแข็งแกร่งและก็ยินดีเช่นกันที่ได้เห็นคุริลินเวอร์ชั่นหนึ่งกลายเป็นผู้สืบทอดที่คู่ควรของอาจารย์มุเทนโรชิส่วนโกฮังกับพิกโกโลกลับระมัดระวังกว่าถ้าหยำฉาเป็นไซบอร์กก็อาจหมายความว่าในจักรวาลของเขาหยำฉาเคยฆ่าคนมามากก่อนจะกลับใจมันอาจเป็นเรื่องในอดีตแต่ก็ยังน่ากังวลอยู่ดี แกน่ะเหรอไซบอร์กแล้วไงล่ะหมายเลขสิบแปดตะโกนแล้วพุ่งเข้าใส่ระยะประชิดทันทีหยำฉาหลบการโจมตีของนางแทบทุกครั้งคุณแตะตัวผมไม่ได้หรอกร่างกายเราเหมือนกันก็จริงแต่พลังต่างกันคนละเรื่องหมายเลขสิบแปดโกรธจัดและยังคงบุกต่อไปนางไม่อยากฟังอะไรอีกแล้วหมอนี่แข็งแกร่งกว่านางงั้นหรอเป็นไปไม่ได้มันน่าอับอายเกินกว่าจะเป็นความจริงหยำฉายังพูดต่อขณะหลบการโจมตีของไซบอร์กอย่างต่อเนื่องอย่างแรกเลยผมเป็นนักสู้ตัวจริงเทคนิคของผมเหนือกว่าคุณมากเขาปัดการโจมตีของหมายเลขสิบแปดแล้วไปอยู่ด้านหลังเตะให้นางทรุดลงคุกเข่ากับพื้นและผมเรียนรู้ที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดของร่างกายตัวเองแต่ถึงไม่พูดถึงเรื่องนั้นหยำฉาหยุดยืนนิ่งรอการโจมตีครั้งใหม่จากหมายเลขสิบแปดที่ลุกขึ้นมาด้วยความเดือดดาล ในพื้นที่ของจักรวาลที่สิบสองทรังหันไปบอกหมายเลขสิบหกเขาพูดความจริงระดับพลังของเขาสูงกว่าที่มนุษย์จะเป็นได้มากและเขาแข็งแกร่งกว่าหมายเลขสิบแปดมากเขาพูดโดยไม่ละสายตาจากเวที ทรังคิดอยู่ครู่หนึ่งจากที่เขารู้เกโรจับฝาแฝดไปเพื่อล้างแค้นโกคูที่ทำลายกองทัพเรดริบบอนถ้าเกโรจับหยำฉาแทนแล้วไซบอร์กอีกคนคือใครกันคุริลินก็แก่ลงเทชินหังก็เช่นกันแม้จะดูไม่ชัดแล้วอีกคนคือใคร หมายเลขสิบแปดเป็นฝ่ายบุกก่อนอีกครั้งแต่หมัดของนางถูกหยำฉาจับไว้ได้ด้วยมือเดียวอย่างง่ายดายเขายังพูดต่อแต่คราวนี้น้ำเสียงจริงจังขึ้นคุณอ่อนแอลงตามกาลเวลาพลังงานไร้ขีดจำกัดนะมันไม่มีอยู่จริงหรอก หยำฉากำหมัดของหมายเลขสิบแปดไปแน่นและเพียงขยับแขนครั้งเดียวก็ทำให้ไซบอร์กต้องทรุดลงคุกเข่าต่อหน้าเขา พลังของเราจะค่อยๆลดลงตามกาลเวลาทำให้เราอ่อนแอลงเรื่อยๆแต่เธอไม่รู้ตัวเพราะกระบวนการมันช้ามากหมายเลขสิบแปดพยายามดิ้นแต่ถึงจะใช้แรงจากมืออีกข้างก็ยังไม่พอจะหลุดจากการจับของหยำฉาได้เขากำลังดูถูกเธออยู่นางพยายามไม่ฟังสิ่งที่เขาพูดแต่คำพูดนั้นกลับเป็นคำอธิบายเดียวที่สมเหตุสมผลต่อความต่างของพลังระหว่างพวกเขา ถ้าเธอไม่ตรวจเช็คร่างกายและซ่อมบำรุงอีกไม่เกินสิบปีเธออาจเดินยังไม่ได้เลยด้วยซ้ำหมายเลขสิบแปดไม่ต้องการความช่วยเหลือโดยเฉพาะจากเขาเธอไม่เคยต้องพึ่งใครนอกจากบางทีพี่ชายของเธอแต่เรื่องนี้มันคนละอย่างกัน หมายเลขสิบเจ็ดยืนนิ่งอยู่ที่เดิมมองการต่อสู้ที่ดำเนินไปไกลกว่าที่คิดสายตาของไซบอร์กทั้งสองในเวทีสบกันอีกครั้งว่าไงยังไม่อยากให้ฉันช่วยอีกเหรอ หมายเลขสิบแปดใช้มืออีกข้างยิงพลังใส่หัวของหยำฉาแต่เขาปัดทิ้งอย่างง่ายดายเป็นการลงโทษเขาบิดแขนของนางใช้เข่ากดหลังแล้วเหวี่ยงนางฟาดกับพื้นอย่างแรงแรงกระแทกทำให้พื้นยุบเป็นหลุมตื้นๆจากนั้นเขากระชากแขนข้างเดิมและกดศอกซ้ายของนางไว้ในท่านี้เขาคุมสถานการณ์ได้หมดนางขยับตัวไม่ได้หากฝืนก็มีแต่จะทำให้แขนหัก ในศูนย์ควบคุมของวาก้าตัวจับเวลาพร้อมจะทำงานหนึ่งในวาก้านั่งจ้องตักตัวเองแล้วรายงานเพื่อนร่วมเผ่าว่ายังต้องรออีกเล็กน้อยก่อนจะประกาศว่าหยำฉาเป็นผู้ชนะ ถ้าเขากดเธอไว้แบบนั้นได้ครบสิบสามวินาทีหยำฉาจะชนะหมายเลขสิบเจ็ดแห่งจักรวาลที่เก้านับถอยหลังในใจเขาคิดว่าจะมีเวลาให้มากกว่านี้เขาส่งใจไปถึงหมายเลขสิบแปดเชื่อฉันฉันอยู่ข้างเธอแกไม่มีวันชนะหรอกนางตะโกนตอบผมไม่ได้สนใจจะชนะผมอยากช่วยคุณหยำฉาพูดซ้ำอย่างใจเย็นห้า สี่ สามวาก้าตัวเล็กนับถอยหลังพร้อมจะกดอินเตอร์คอมประกาศชัยชนะของจักรวาลที่เก้าชัยชนะของหยำฉาใกล้เข้ามาทุกทีแต่ในวินาทีสุดท้ายเขายิ้มออกมาผมยอมแพ้หยำฉาพูดทันเวลาทำให้ผู้ชมนักสู้เพื่อนๆและโดยเฉพาะไซบอร์กทั้งสองจากจักรวาลที่สิบสี่ถึงกับอึ้ง หยำฉาปล่อยมือและลุกขึ้นบินถอยออกมาเล็กน้อยแล้วหยุดหมายเลขสิบแปดยังนอนอยู่กับพื้นแต่หันหน้าไปทางเขาและยังตะลึงกับสิ่งที่เกิดขึ้นขอให้สนุกกับการแข่งขันนะแล้วถ้าอยากคุยกันเมื่อไหร่มาหาผมที่ระเบียงของจักรวาลที่เก้าล่ะเขาบินกลับไปยังฝั่งของตนที่ซึ่งคุลิลินเทชินฮังบีเดลและลูกชายของเขาทรังกำลังรออยู่เฮ้อไอหมอนั่นโดนตาสวยๆของเธอหลอกเข้าให้แล้วสินะช่างซื่อจริงปู่คุลิลินบ่นดูฉันสิไม่ได้หลงสาวผมทองตั้งแต่แรกเห็นแบบเจ้าบื้อเลยเฮ้อเสียเวลาจริงเขาผิดหวังที่ไม่ได้ผ่านเข้ารอบสองซึ่งเทจินฮังก็ไม่พลาดจะเสริมจริงๆแล้วหยำฉานี่ไม่เคยผ่านรอบแรกๆได้เลยนะหรือว่านี่จะเป็นคำสาปของทัวร์นาเมนต์สำหรับหยำฉา นั่นแหละพ่อของผมทรังพูดจากด้านหลังชอบช่วยสาวๆที่กำลังลำบากเสมอพูดเหมือนตัวเองไม่เป็นงั้นแหละบีเดลแทรกขึ้นเดินมายืนข้างเขาเธอก็ทำเหมือนกันเป๊ะ พ่อเป็นไงลูกก็เป็นอย่างนั้นแหละและฉันภูมิใจด้วยทรังตอบเรียบๆขอโทษนะทุกคนฉันเปลี่ยนใจแล้วหยำฉาพูดขอโทษเมื่อมาถึงฝั่งของตนแทนที่จะสนุกกับการแข่งขันฉันจะไปช่วยพวกปัญญาหลงทางพวกนี้ดีกว่าขอแค่อย่าทำอะไรโง่ๆก็พอคุณลินสวนกลับในพื้นที่ของจักรวาลที่สิบสี่หมายเลขสิบเจ็ดพยุงน้องสาวขึ้นมาทั้งสองไม่พูดอะไรแต่สาวผมทองแอบเหลือบมองไปยังฝั่งของจักรวาลที่เก้าหยำฉาคนนี้แตกต่างจากที่เธอเคยรู้จักมากเขาเป็นใครกันแน่เขาพูดความจริงหรือเปล่าเขาอยากช่วยจริงๆหรือเป็นแค่กับดักการยอมแพ้แบบนั้นมันอาจเป็นได้ทั้งหลักฐานว่าเขาพูดจริงไม่ใช่การหลอกลวงเธอเลยก็ได้ และเธอเกลียดการถูกชักใยที่สุด เธอทนมากพอแล้วกับดรเกโรที่เคยสัญญาว่าจะให้ชีวิตที่ดีกว่า ก่อนจะจับพวกเธอไปดัดแปลงเป็นไซบอร์กแต่หยำฉาดูเหมือนจะมีความสุข เขาดูมีความสุขกับชีวิตของตัวเองมากกว่าเธอเสียอีก มันก็สนุกดีที่ได้ทำลายทุกอย่างบนโลก แต่เขาพูดถูกหรือเปล่า จริงๆแล้วเธอต้องการอะไรมากกว่านั้นไหม อย่างอื่นนอกจากการฆ่าและการทำลาย และคุณตาแก่ตัวเล็กๆในกลุ่มของเขา การเห็นเขาเจ็บปวดมันทำให้หัวใจของหมายเลขสิบแปดสั่นไหว แต่เธอก็แกล้งทำเป็นไม่สนใจ เธอไม่รู้ว่าควรจะไปคุยกับพี่ชายดีไหม เธอไม่รู้ว่าพี่ชายจะตอบสนองยังไง และจริงๆแล้วตัวเธอเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าควรจะรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้ เธอได้แต่จ้องไปยังฝั่งของจักรวาลที่เก้า เธอต้องตัดสินใจสักอย่างแล้ว อย่างน้อยก็มีเรื่องหนึ่งที่แน่นอน ระดับพลังของเธออ่อนกว่าหยำฉา ถ้าเธอไม่ซ่อมบำรุงร่างกายจริงๆ เธอจะถึงขั้นเดินไม่ได้เลยงั้นหรอ?